พระธีระเนี่ย พอไปเจอครูบาอาจารย์สอนสั่งเนี่ย เขาเริ่มน่าจะเข้าใจนะ งวดนี้ว่ายังไงคะ กินข้าวร้านพี่เดียวันก่อนเห็นรูปแตงโม ยังคิดคิดเลยว่าพี่เดีย น่าจะรอความยุติธรรมถ้าไม่รอแล้วผมจะเอารูปมันไว้ทำไม พี่น้ำอ้อยพลังบวกสวัสดีค่ะร้องเพลงเพราะนะเราอะร้องเพลงเพราะฉันแอบส่องอยู่นะข้อมูลของอาจารย์ปานเทพเชื่อถือได้ แกเอาจริงทุกๆเรื่องครับนะสวัสดีค่ะเด็กชายแมวอากาศเย็นดูแลตัวเองด้วยนะเธอเหมือนกันนะเธอก็ดูแลตัวเองด้วยนะคะ นะ ฝากขอหน้าจอฝากกดแชร์ไลน์ด้วยนะคะ นะ ชิปะแม่งแห้งว่ะพี่เดียฝันว่าจับกบจับปลางวดนี้อะไรคะ ปลาแปดป่ะวะ ปลาแปดกบสีป่ะ นะ ไม่มีอะไรทำแล้วให้กูใบ้หวยซะแล้วแล้วกูจะรู้ไหมเนี่ย นะ แต่หยุดเล่นมาพักหนึ่งแล้วค่ะ อ๋อหยุดมาพักหนึ่งใช่ไหม คือจะบอกแบบนี้ คนไทยอย่างพวกเรานะจำไว้เลยนะ จับเจ็ดปลาแปด พี่เล็กกี้สวัสดีค่ะ เฮ้ยเดี๋ยววันที่ยี่สิบเก้าเราเจอกันที่ตรงพุทธมณฑลสายสามใช่ไหม แอบทำไมคะคุณเดียดูตรงๆเลยไม่มีความลับค่ะ อ๋อหมายหมายถึงไม่มีความลับใช่ไหมให้เข้าไปดูได้ใช่ไหมไม่ใช่ อ่ะมามาแล้วไงมาแล้วไงไม่ไม่ไม่ฟังกูคุยเรื่องอื่นละมาแล้วมึงตัวเลข กูจะบอกให้นะ ไอ้พวกที่บรรดาที่เวลาเล่นนะนะ พอหวยออกเสร็จปุ๊บนะ กูไม่เล่นละ พอกันที กูไม่ละ เล่นไปแม่งก็ไม่เคยถูก เนี่ยเนี่ยวันแบบเนี้ยเนี่ยสิบสี่สิบสี่สิบห้าสิบหกแม่งมาแล้วมึงมาแล้วมึง นะ จะไม่เล่นละตัดใจพอสิบสี่เสร็จ เชี่ยเมื่อคืนฝันน่ะเอาละมึง ฝันละมึงเดี๋ยวพรุ่งนี้นะออกไปข้างนอกนะ คนในตลาดเมาส์กันเรื่องตัวเลข อุ้ยมึงดูตัวเลขนั้นสิโอ้โหทักษิณไปจังจังหวัดนู่นนี่นั่นอุ้ยแม่งมาเลขแม่งมาแล้ว สิบหกตอนเช้านะ กระดาษแผ่นหนึ่ง แม่งเขียนตัวเลขแล้วเขียนเขียนเสร็จ ไม่เอาอันนี้ ไม่เอาอันนี้เอาอันนี้ พอหวยออกไอ้ที่ขีดไม่เอาอะแม่งออกมึงเชื่อกูไหม ประจำ แล้วก็ด่าเหมือนเดิม <laughs> กูไม่เล่นแล้ว พอกันที นะแล้วแม่งก็มาฝันใหม่วันที่ยี่สิบแปด มึงเชื่อกูดิเดือนนี้หวยออกสามวันด้วย จริงๆพี่ต้าสวัสดีค่ะอีเจ๊ตกลงจะเข้ามาไลฟ์วันไหนเนี่ย จะมาเอาพระแม่ไม่ใช่เหรอพระแม่กับอะไรวะ พระแม่กับอะไรไม่รู้ ยี่สิบสองเดือนเนี้ย จะแจกข้าวที่สนามหลวงนะ ใครจะไปก็ไปเจอกันบ่ายโมง ฝันถึงอาจารย์เบียร์ก็ออกค่ะ ฝันบ้าน ข้างๆเลขสี่สามก็ออกรอบนี้กบปลาต้องมาสิอ่ามากบปลาเจ็ดแปด หนูจะซื้อสองงวดส่งท้ายไม่ถูกจะเลิกค่ะไม่มีจริงค่ะกูไม่เชื่อค่ะไม่มีจริงค่ะงวดนี้เลขอะไรคะยังไม่รู้เลย อ๋อโอเค ปีใหม่ ย้ายไปออกวันที่สองครับพี่เดียอ้าวตกลงวันที่สามสิบไม่ออกเหรอ พี่เล็กกี้ไม่ออกเหรอ ทุกทีทุกปีมันจะออกสามครั้งนี่ ใช่ไหม ปีใหม่งวดนี้มีมีเบิ้ลอ่าพี่เด็กอยุธยามาแล้วมาแล้วมึงมึงเจอผู้ชายขายปลาหมึกกับมึง <laughs> มีเบิ้ลมีเบิ้ล อ๋อปีนี้ย้ายอ๋อเหรอแปลว่าวันที่สิบหกเสร็จแล้วก็ไปออกอีกทีวันที่สองเนี่ยนะใช่ไหม รัฐบาลหยุดกี่วันเนี่ยกูอยากรู้จังเลยเนี่ยหยุดกี่วันเนี่ย สวัสดีค่ะพี่สาวเมืองดอนดอกดูลำดวน สาวเมืองดอกลำดวนเออพี่พัฒน์สวัสดี งวดที่แล้วถูกสองใบกับหกหนึ่งนะ หยุดห้าวันเลยเหรอ โอ้โห ไอ้เชี่ยหยุดห้าวัน กลับมาเนี่ยผอมเลยนะ มึงเตรียมตัวผอมเลยเลยหมดเงินใช่ครับผมวางแผนไม่ถูกเลยพี่เล็กกี้บอกนะ พี่เอสสวัสดีครับนะนะ พี่คนนี้ชื่ออะไรวะสุสุนินเหรอ นะ วางแผนไม่ถูกเลย สวัสดีค่ะซ้อฝนค่ะ ซ้อฝนเนี่ยจะไปแจกข้าวกับกูเมื่อไหร่เนี่ยกูรอซ้อฝนไปแจกข้าวกับกูมากหลายกูแจกมาแต่ครั้งนู้นเมื่อหกเดือนที่แล้วจนตอนเนี้ย จะสิ้นปีแล้ว นะซ้อฝนยังไม่ไปแจกข้าวกับกูเลย ตั้งแต่ยี่สิบแปดถึงวันที่หนึ่งค่ะโอ้โหยาวเลยเหรอ อาทิตย์นี้ตลาดเงียบมากหกวันเงียบสนิทคนมันเก็บเงินไปเที่ยวละเก็บเงินกลับบ้านละ ระยะทางพิสูจน์มาการเวลาพิสูจน์พระค่ะ นะ เสียงหายเอ้าเสียงหายเหรอ สวัสดีครับพี่เดียเฮงๆครับเช่นกันจ้ะศรีสะเกษหนาวลมค่ะ นนทบุรีก็หนาวมาก ของแฟนหยุด เก้าวัน หยุดเก้าวันเนี่ยนะ ทำงานบริษัทฝรั่งป่ะหยุดตั้งแต่ยี่สิบห้าป่ะเนี่ย นานมากใช่ไหม สามสิบเป็นวันหยุดและรวมอีกห้าวันอ๋อพี่ก้อยสวัสดีครับพี่เดียชาร์จหูฟังค้างไว้บทสรุปไฟติดค่ะโอเค ก็ มันมันก็มันมันมันใช้ได้แต่มันมันต้องเสียบค้างไว้ไง คุณเดียปีใหม่ไปเที่ยวอุทัยธานีไหมคะไม่ได้ไปพี่อ้อยปีใหม่ได้อยู่ร้านครับที่ร้านมีเขาดงเขาดาวครับศรีสะเกษขายของไม่ดีเลยคือตอนนี้คนมันเก็บเงินมันจะไปเที่ยวกัน อ๋อทำโรงงานใช่ไหม แยกสีพรก็หนาวนะไม่ได้ หยุดค่ะช่วงขายของเลยเนาะก็บางคนก็ทำมาหากินนะไม่ได้หยุดอย่างผมเนี่ยผมก็ไม่ได้หยุดนะ นะนนท์วันนี้อากาศดีมากใช่ อากาศโคตรดีเลยที่บ้านอ่ะ ดีว่าดีเกินด้วยนะเย็นมากเย็นแบบ เย็นโคตรนะ นะ เดี๋ยววันนี้ส่งของให้นะครับนะ ตอนนี้น้ำที่ประทานเนี่ยที่ผมมองมองอยู่น่าจะเหลืออยู่ประมาณสิบสามขวดที่สามารถส่งได้ทันทีนะ นะ วันนี้พี่หมวยไม่ได้ทำน้ำนะครับพี่หมวยเข้าเวรเมื่อวานที่โลตัสสะเดาก็เงียบค่ะ ทุกวันเศรษฐกิจไม่ดีเลยเงียบมากนะสงขลาดูสินะรัฐบาลต้องฟังไว้นะพี่เนตรสวัสดีครับพี่เนตรขา นะรัฐบาลต้องฟังมั้งนะนะบุรีรัมย์ก็หนาว นะ โอ้ยหนาวจริง นะ วันนี้จัดวันนี้กลางวันผมไม่ได้มาไลฟ์นะผมบอกก่อนนะผมไปอยู่ที่งาน นะ วันนี้ก็ต้องแสดงความยินดีกับทางพี่ปานะพี่ปากับ ก๊อฟมานะ ทำบุญบ้านแล้วก็แสดงความยินดีกับเพชรนะครับเป็นหนึ่งในทีมงานของเป็นหนึ่งนะครับวันนี้เข้ามงคลสมรสนะครับนะที่มีนบุรีร้อนค่ะอ้าวทำไมร้อนอ่ะสงขลาฝนตกตลอดเลยต้องระมัดระวังนะเนี่ย ชัยภูมิลมแรงมากนะครับต้องระมัดระวังนะลมแรงๆเนี่ยหนาวข้างนอกในผ้าห่มหนาวข้างในใบ อะไร ห่ม พี่ฝนเอ้ย พี่ฝน อ่ะคุณจะตั้งใจอ่านของพี่ฝนอีกทีหนาวข้างนอกใช้ผ้าห่มหนาวข้างใน ใช้อะไรห่มคะอืมกูคิดว่าไอ้คำว่าใบเนี่ยคือคำว่าใช้ชอช้างนะนะโอเค พี่กุ้งขายของสวัสดีค่ะ สระบุรีแดดแรงแต่ลมแรงค่ะนะ นะ สารคามเมื่อวานฝนตกวันนี้ลมหนาวมาแล้วค่ะเห็นไหม เห็นไหม ระหว่างร้อนกับหนาวชอบอะไรดีกว่าเออ สวัสดีค่ะพี่อาย อาย แต่กูกูว่าตัวจริงๆไม่อายหรอกถ้าชื่ออายนะตัวจริงๆกูว่าว่าต้องมีแสบละร้อนค่ะ ใส่น้อยฝนตกเอาละมึงจริงป่ะเนี่ยอย่าบอกว่าฝนตกนะ เพชรบุรี เช้าเช้าเย็นเย็นๆค่ะอืม ไม่ได้ไปไหนเลยจะไปวันที่สิบ สิบสิบไป ภูทับเบิก สิบสิบเอ็ดสิบสอง นะครับ ฉะนั้น เวลาไปพวกเนี้ย ต้องเตรียมตัวดีๆ เพราะ ว่าถ้าเกิดรู้ว่าจะไปเงี้ยแล้วไม่สบายจะเป็นเรื่องเลยนะไม่ไหวว่ะ อุ๊ยลำลูกการถติดครับ <laughs> พี่ก๊อฟแม่งชัดเจนเขาคุยเรื่องหนาวพี่ก๊อฟบอกว่าลำลูกการถติด ป๊าดชีวิตเนาะเชียงใหม่อากาศแบบไม่มีแดดเลยดีอ่ะชอบอ่ะ ชอบแต่เชียงใหม่เบื่ออย่างเดียวอ่ะ อืม พี เอ็ม สองจุดห้า มันเยอะ เฮียสวัสดีค่ะเตรียมรถดีๆนะคะเฮียอ๋อไม่ไม่ได้เอารถตัวเองไปครับ นะครับ <laughs> ไปรถคนอื่น นะวันนี้พี่ไม่อยู่บ้านใช่ไหมไม่ได้อยู่หลังเที่ยงไม่อยู่ นะ ต้องไปไปบ้านงาน นะครับ นะไปบ้านงานไปบ้านงาน นะไม่ได้ไม่ไม่ได้มาไลฟ์อะครับนะ คือ ไลฟ์ตอนเช้าแล้วก็เดี๋ยวจะแพ็คของ นะแพ็คน้ำทิพย์ประทานที่คนสั่งมาแล้วก็แพ็คของพวกน้ำพริกของพี่หมวยส่งให้แล้วก็จะไปบ้านงานอากาศหน้า หน้าเผามันกิน เผามันกินเหรอ ตอนนี้ผมมาพัทลุงครับ ฝนตกติดต่อกันสามวันแล้วพี่เดีย ฝนตกทั้งภาคใต้เลยตอนนี้ โคตรน่าสงสารเลย กลัว เขาบอกว่าต้องระมัดระวังน้ำท่วมฉับพลันด้วย เป็นห่วงนะ ระมัดระวังนะครับนะ เราประมาทไม่ได้กับธรรมชาตินะ เนี่ยจริงๆนะประมาทไม่ได้นะมึง ธรรมชาติแม่งล้อเล่นอะไรแปลกๆนี่ล่าสุดเนี่ย ทางมาเลเซียเนี่ย เขาเตือนมาแล้วนะ เขาเตือนมาว่าตอนนี้ที่ประเทศจีนเนี่ย มันมีไวรัสตัวใหม่ชื่อโนวาอะไรสักอย่างเนี่ย ระบาด นะแล้วประเทศไทยเนี่ยก็น่ารักน่ารัก นะเปิดวีซ่าให้ประเทศจีนเนี่ยฟรี กูกลัวมากเลยเนี่ย นะ อาการของไอ้โรคเนี้ย มันจะเวียนหัวและอาเจียนนะ ต้องระวังนะ ต้องระวังเลยนะ มันจะเวียนหัวและอาเจียนนะ ต้องต้องระมัดระวังถ้าเกิดมีอาการแบบนี้ไปหาหมอเลยนะเชื่อเดีย นะครับมาเป็นไวรัสตัวใหม่นะครับต้องขอบคุณทางกระทรวงสาธารณสุขนะครับที่เงียบมากไอ้เหี้ยไม่มาบอกอะไรกูพวกกูเลยจนพวกกูต้องรู้กันเองเนี่ยนะ ทำสวนน้ำอะไรวะทำสวนน้ำท่วมเดินทางลงใต้สอบถามเส้นทางก่อนนะนี่เห็นไหม พี่ลุงทิพย์สวัสดีค่ะพี่เดียวิเคราะห์ ค่ำนี้หน่อยครับ วิเคราะห์ ค่ำนี้หน่อยครับ วิเคราะห์อะไรอะพี่ก๊อฟ วิเคราะห์เรื่องจักไหนอะ <laughs> นะ แล้วจีน เปิดประเทศแล้วด้วยคนไทยไปเที่ยวเยอะเลยเนี่ยกลัวมากเลย พระปีนเสาเหรอพระปีนเสานี่ เห็นว่าเดี๋ยวอาจารย์เบียร์เนี่ยจะเข้าไป ไปไปไปพบนะตอนแรก คือตัวของพระธีระเองเขาก็อยากจะพูดคุยและขอโทษต่อหน้า นะอาจารย์เบียร์ก็เลยคิดว่าน่าจะ น่าจะเข้าไป คือด้วยความที่เป็นพระเนาะ ท่านก็แบบก็อยากจะเข้าไปคุยเข้าไปอะไรเองเงี้ยนะ ก็ดีนะ ผมคิดว่ามันเป็นโมเมนต์ที่ดีนะ คือผมไม่รู้หรอกว่าพระปีนเสาเนี่ย จะพูดจะอะไร จะด่าอะไรเยอะแยะกับอาจารย์เบียร์แต่วันนี้สิ่งที่ผมเห็นคือ ถ้าท่าน นะสำนึก ท่านมีความคิดได้ ผม อโหสิกรรมเลย อนุโมทนาและขอให้ท่านได้ปฏิบัติในสิ่งที่ สมควร นะผมผมคิดแบบนั้นจริงๆนะ นะผมไม่ไม่ไม่รู้สึกว่ามันเป็นเรื่องที่แบบอาจจะอะไรแต่ขอให้ ครั้งนี้เป็นบทเรียนให้กับตัวของพระธีระเองว่า บางครั้งอ่ะ หินก้อนใหญ่ๆเนี่ยเราไม่สามารถใช้ฝ่ามือเคลื่อนได้ นะ อันนี้คือผมแบบจากใจเลยนะครับจากใจเลย นะคือใช่ใช่คนไทยพร้อมให้อภัยนะครับผมผมผมไม่ได้มีอคติอะไรแต่ไอ้พระ รูปอื่นที่ยังคิดไม่ได้ อย่างเช่น ไอ้พระเนี่ยไอ้ตัวเนี้ยชื่อมนัสใช่ไหม ใช่ไหม ที่บอกว่าไม่ได้ว่าพี่เรวัตใช่ไหมที่ที่บอกว่าไม่ได้ว่าพี่เรวัตออกมาพูดออกมาอะไร แล้วบอกว่าตัวเองเนี่ยนะถ้าเกิดโดนบีบคั้นมากๆก็จะไปหยุดหายใจที่วัดพระแก้วอ่ะ เจริญพรนะขอให้สำเร็จ วัดพระแก้วนะมึง ไอ้เหี้ยตำรวจทหารเต็มไปหมดอ่ะมึงจะวิ่งไปตอนไหนอ่ะมึงบอกกูแล้วกันกูอยู่สนามหลวงทุกวันอ่ะบอกกูเดี๋ยวกูจะไปดู นะ เลอะเทอะ โคตรเลอะเทอะเลยไอ้ตัวเนี้ยยังยังเลอะเทอะอยู่ นะ บอกว่าถ้าเกิดพี่เรวัตบีบคั้นเขามากๆเนี่ย เขาอ่ะ จะวิ่งไปที่ มหาราชวังแล้วเขาจะกั้น นะกั้นหายใจให้ตาย นะ นะ เดินดีๆนะตรงนั้นรถเยอะนะมึง กูบอกก่อนพี่อีทบดีรถเยอะนะมึงกูบอกก่อน นะ คุณเดียคะช่วงเช้าวันนี้อาจารย์ไปสอนธรรมที่ไหนบ้างคะพี่ลุงทิพย์ครับ ผมไม่ทราบจริง <laughs> ผมไม่ทราบจริง <laughs> นะผมว่าส่วนมากจะถามจากทุกคนในไลฟ์ด้วยนะถ้าเป็นจริงหนังสือพุทธวจนะที่ชื่ออาจารย์เบียร์นะ นะ เอาจริง คือผมไม่เข้าใจนะ ว่า ระบบความคิดแบบเนี้ยแต่แต่ผม ก็พยายามแบบรู้สึกว่า เอ๊ะ ทำไม ทำไมแกมีแนวความคิดแบบนี้วะอะไรอย่างเงี้ย นะ คืออะไรที่ไม่ถูกใจก็คือศัตรูหมดเลยเหรอพี่มีนาบดีมันมันตลกอะนะมันตลกตลกไปหน่อย ไปอยู่ในห้อง Open Chat ค่ะ มี บอกคอดหน้า เพจ อาจารย์ คือ อ๋อ ต้องไปอยู่ในห้อง Open Chat ถึงจะทราบใช่ไหมว่าอาจารย์จะไปตอนไหนที่ไหนใช่ไหมตอนเช้าๆพี่ปอปาสวัสดีค่ะ ใช่ไหมเดียเดียอ่านถูกใช่ไหม ใช่ไหม เดียอ่านถูกแล้วนะ เช้าเช้าเนี่ยนะกูฝึกสมองเนี่ยแต่ละคนพิมพ์มาเนี่ยนะกูจะต้องแบบ อ่านแบบ <laughs> นะ อ่านแบบโอ้ยอยากเห็นอาจารย์เบียร์ไขว้หมอปลาค่ะไขว้เลยเหรอใช้คำว่าไขว้เลยเหรอ นะตานางลายพิมพ์ ผิดถูกโอเคใช้คำว่าไขว้เลยเหรอ <laughs> ผมว่า อาจารย์เบียร์กับหมอปลาเขาไม่มีอะไรกันไม่ใช่เหรอวะ นะไม่มีหรอก นะ เจริญสติครับพี่เดียเช้าเช้า <laughs> มวยถูกคู่เหรอ ไม่หรอกมั้งเขาจะมาค่อยเรื่องอะไรกัน นะ คือในสังคมอ่ะถ้าแม่งอยู่กันแบบสันตินะจะดีมากเลย แต่อยู่ไม่ได้แบบไม่ได้สันติตัวนั้นนะไม่ไม่ใช่สันติตัวนั้นนะ หมายถึง พฤติกรรมสันตินี่คือพฤติกรรมที่ผมพูดไม่ใช่ไม่ใช่ไอ้สันติตัวนั้นนะไอ้ที่ท้าตีท้าต่อยไม่ใช่นะ นะ เดี๋ยวหาว่าหมายถึงอยู่กันอย่างสันติอยู่แบบนั้นไม่ใช่นะมึง เขาเคยเจอกันแล้วครับหมอปลาอยู่ทีมอาจารย์เบียร์ครับ นะใน คนดังนั่งเคลียร์โอเค เขาหมอปลามันก็อยู่อยู่แล้วอะนะ ตารางอาจารย์เบียร์ เขาปักหมุดไว้ในแฟนเพจ นะเห็นอาจารย์เขาแจ้งไว้ลองเข้าไปดูค่ะอ่าพี่เอ๋ส่งข้อมูลมาแบบนี้นะ เข้าไปดูในตารางของอาจารย์เนาะ อาจารย์พวกเราจะรวยแล้วรู้ยัง นะ เมื่อกี้พิมพ์ยังไม่จบมือไปโดนปุ่มส่งก่อนขออภัยครับไม่เป็นไรครับพี่เค นะครับ มีพระที่ใต้ จะไปเผาตัวเองเอาเลยเอาเลยนิมนต์เลยนิมนต์เลยหมอปลาสนับสนุนอาจารย์เบียร์ นะเขาว่าสันติเพื่อนรักผมไม่ได้นะ <laughs> อ๋อว่าสันติไม่ได้เนาะสันติบอกไม่ได้พูดโดนตัดต่อ เหรอเหรอจ้า จ้าศาสตร์ <laughs> จ้า บ้านอาจารย์อยู่ติดคลองไหมครับ บ้านอาจารย์เบียร์เหรอแกมีคลองด้านหลัง แกมีคลองด้านหลังนะบ้านอาจารย์เบียร์แล้วก็ติดกับหมู่บ้านหมู่บ้านหนึ่งอะนะ จะเลขห้าแล้ว สายตาไปก่อนนะ อยากรู้ว่าพระปีนเสาขอโทษอาจารย์เบียร์แล้วสันติจะทำยังไงสันติก็น่าจะอโศก นะมีแต่คนทิ้งแล้วล่ะตอนนี้สันติอ่ะ พี่ลุงไพสวัสดีค่ะหมายถึงบ้านผู้จัดครับ ไม่ไม่ไม่ติดคลองครับ บ้านไม่ได้ติดคลองครับ บ้านติดแม่น้ำ นี่เขาเรียกแม่น้ำใช่ไหม นี่อย่างนี้เรียกแม่น้ำได้ใช่ไหม ส่วนเนี่ยบ้านอยู่ฝั่งตรงข้ามกับคอนโดทนายตั้ม คอนโดบอสพอ คอนโด อ่าตักป๋าเบียร์ นะครับ เนี่ย ถ้าแบบนี้เรียกคลอง ก็คงไม่ใช่นะแม่งเรียกแม่น้ำแล้วกัน นะ ลมมาถึงเย็นนี่ไง ไม่งั้นอ่ะโหตายแล้ว สันติคิดว่าพวกเรากินหญ้ามั้งครับนะแม่น้ำค่ะไม่ใช่คลอง นะ ลงมือขุดดินขายกันเลยใช่ไหม แม่งเป็นนโยบายที่กูแม่งฟังกี่รอบกี่รอบกูก็งงมาก นะ มึงไปขุดดินขายที่ดินคนอื่นเขาติดคุกนะไอชิบหาย โอ้ยนายกกูเนาะ คิดได้แหละกู กูยอมใจเลย ไม่ใช่ที่ดินของคนอื่น มึงเอาหน้าดินเขาไปขายไม่ได้นะไอ้ห่ามึงจะบ้าแล้ว นะ เขาขังว่าคอนโดจริงเหรอบาวไม่ใช่หรอกอยู่ที่เรือนจำพิเศษนี่มันกรมราชทัณฑ์ ผมล้อเล่น นี่อีเจนี่ก็เชื่อเนอะเจนี่มึงเชื่อคนง่ายนะอีเจ <laughs> ขังอยู่บนคอนโดไม่มีอ่ะแต่ขังอยู่บนโรงพยาบาลน่ะมีกูเคยเห็นอยู่ นะ ตักดินขายตักหน้าดินขายอาชีพใหม่ กูอยากจะร้องไห้ คนอย่างพวกกูเนี่ยนะ จะมีจะมีโอกาสซื้อเครื่องจักรตัวละเป็นล้านเพื่อมาตักหน้าดินขาย จะสั่งน้ำทิพย์มาลองกินครับ ยังไม่มีใครตอบเลยพี่กรณ์จ๋า ผมอะ บ้านเขียวอยู่ในเครื่องนี้พี่ก้างสวัสดีครับ เดี๋ยวผมไลฟ์สดเสร็จคนแรกที่ผมจะไปตอบคือพี่กรณ์นครสวรรค์กูบอกก่อนเลย <laughs> มันไลฟ์บ้านเขียวมาอยู่เครื่องนี้แป๊บเดียวนะพี่กรณ์เดี๋ยวเข้าไปตอบ พี่ฟ้าใสสวัสดีจ้ะทักทายครับพี่โอโอ ดูจริตผมไม่จริง <laughs> เพราะผมเป็นแนวนี้อยู่แล้วผมไม่ค่อยเครียดหรอกเครียดไปทำไม ใกล้ปีใหม่แล้วขอสิ่งไม่ดีไปให้หมดขอให้ทุกๆท่านได้พบแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะคะคุณเดียเป็นคนเก่งขอบพระคุณมากครับพี่น้ำอ้อย นะพี่อ้อยผมจะแหกปากทำไมพี่นุชนุชสวัสดีครับ นะ นะติดตามมาทับขอบพระคุณมาพี่เคขา นะ ขุดดิน มีกฎหมายไม่มันมันไม่ใช่อาชีพแบบพวกเราหรอกมันต้องมีเครื่องจักรมันต้องมีนู่นมีนี่สุดท้ายออกนโยบายมาให้พรรคพวกอ่ะกูดูท่าทางแล้ว พี่สัมพันธ์สวัสดีจ้า นะมีโอกาส ชวนกันไปลงแขก เลยสอมมันไม่ได้แบบนั้นนะสิพี่มันไม่ใช่แบบนั้นนะ ทักทายจ้าทุกคนสวัสดีค่ะมันไม่ใช่แบบนั้นนะเว้ย กูจะบอกให้ อย่าไปคิดแบบนั้นนะไม่ใช่นะ ไม่ใช่เลยกูบอกเลย นะ คนอย่างพวกเราเข้าไม่ถึงแล้วครับนะ หนึ่งเจ็ดหกเก้าแปดเนนน้อยให้มานะมากลับมาเรื่องหวยอีกแล้ว ขายไว้แล้วน้ำท่วมลุงตู่ให้เลี้ยงปลามารัฐบาลนี้ให้ขุดดิน อันจริงๆนะอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำเพื่ออะไรนะพี่เดียเป็นตั้งแต่แม่บ้านยันซี อี โอ วันนี้พี่เดียไปงานแต่งใช่ไหมไม่ได้ไปครับวันนี้ผมไป งานทำบุญ นะ งานทำบุญเลี้ยงพระพอดีมันมันไปตรงกันกับงานแต่งเพชร ซึ่งตอนแรกเพชรไม่ได้แต่งวันที่สิบสี่เข้าใจป่ะแล้วพอเขาเลื่อนมาเป็นสิบสี่ไองานเนี้ยผมไปรับงานเข้ามา ใช่ป่ะงานของกลุ่มเดียวกันพรรคพวกนี่แหละไม่ไปไม่ได้ไง นะต้นอ้อมมันก็บอกว่าพี่เดียไปงานเสร็จแล้วตอนเย็นพี่เดียไปงานแต่งสิกูอยากจะบอกกับต้นอ้อว่า อ้อ กูซัดตั้งแต่เที่ยงแล้วอ่ะกูก็คงไม่มีแรงไปตอนเย็นแล้วล่ะ ตื่นแล้วจ้ามาดีจ้าอรุณสวัสดิ์ยามเช้า อาจารย์เบียร์บอกเมื่อวานที่ดอกบัวคู่หนึ่งสามสาม ได้รับพระแม่ธรณีแล้วครับนะขอเจริญเจริญนะพระแม่ธรณีเหลืออยู่ไม่เยอะนะครับเดี๋ยวบอกก่อนนะ พระแม่ธรณีเหลืออยู่ไม่เยอะละนะ นะทำแค่หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าองค์ทำเสร็จปิดจบเลิกนะครับ น้ำพริกบ้านเขียวเจ้าเดียวกับทนายพัฒน์หรือเปล่า น้ำพริกบ้านเขียวเจ้าเดียวกับของทนายพัฒน์หรือเปล่าหมายหมายถึงน้ำพริกใครครับ หมายถึงน้ำพริกใครพี่ ทนายพัฒน์นี่เป็นคนที่ผมงงๆกับชีวิตเขานะ เขาไปหาอาจารย์เบียร์ เป็นที่ปรึกษากฎหมายอาจารย์เบียร์แต่ขยันเอาพวกพระธีระขึ้นเอาคนนั้นคนนี้ขึ้นกูงงมากเลย นะแล้วกูก็ไม่รู้ตกลงเขาจะเป็นทนายหรือเขาจะเป็นอินฟูกูก็งงๆนะ นะไม่เคยเจอตัวนะแล้วก็ไม่รู้จักกันนะ แต่ก็งงๆก็เฉย นะ เวลาเขาเอาเขาเอาใครขึ้นแต่ละคนกูแล้วกูงงมากเลย นะ งงไหมกูก็งงพี่เขาบอกกูก็งง นะ เนี่ย morning ค่ะอะไรอ่ะกาแฟใครให้มาเนี่ย ใครให้กาแฟมาวะ อ๋อส่งอรุณสวัสดิ์เหรออุ้ยขอบพระคุณมาก เหมือนออกแนวปั่นพี่สโปสวัสดีครับนะพี่ก็งงใช่ไหมงงป่ะ คือผมไม่รู้ว่าเขาอ่ะเป็นอาชีพทนายหรือเขาจะไปอินฟูอันนี้งงมาก พี่แขกสวัสดีแล้วก็ไม่ไม่เคยเข้าไปดูเขานะเพราะเขาชอบเอาใครขึ้นมาก็ไม่รู้กูก็ไม่ไม่ได้สนใจอะนะ นะ ทนายพัฒน์กระอกหัก เหรอแสดงว่าผมไม่ได้ติดตามคนเดียวอย่างน้อยก็มีพี่เดียวก็คืองงงงงงครับ นะ แกแนวแปลกๆใช่ไหม เขาไม่รู้เหมือนกันผมก็ไม่ได้ไม่เคยเข้าไปดูแกแบบเป็นจริงเป็นจังอะนะเมื่อกี้ได้ยินคุณเดียพูดถึงน้ำพริกบ้านเขียว เขาก็ขายน้ำพริกอ๋อไม่ไม่ใช่ครับผมจะไปรับของเขาทำไมพี่ <laughs> ผมไม่ไปรับของเขาหรอกรับเพื่อ อ๋อโอ้โทษที อ่าสำหรับคนที่ บูชาพระแม่ธรณีไปใช่ไหมครับผมจะให้น้ำมนต์ซึ่งน้ำมนต์เนี่ยผม ใส่มาจากมวยพระแม่ธรณีคือรับคือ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 ลองมาจากมวยอ่ะ วันที่หนึ่งมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด พี่เอาถังน้ำอ่ะนะเติมน้ำแล้วก็เอาน้ำมนต์ที่ผมให้ไปอ่ะผสม ลงไปนะครับแล้วก็ นะโมสามจบอธิษฐานถึงพระแม่ธรณีนำน้ำมนต์เนี้ยไปพรมบ้าน นะไปพรมรถเพื่อเป็นสิริมงคล โอเคป่ะ นะโมสามจบแล้วก็อธิษฐานถึงพระแม่ธรณีไม่ต้องไม่ต้องเหมือนผมนะเพราะการท่องยากมาก ถ้าไม่ชำนาญท่องไม่ได้นะ